ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของจังหวัดนครราชสีมาที่ได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบริเวณสระน้ำหนองแดงบ้านดงหลบหมู่ที่เจ็ดตำบลช่องแมวอำเภอลำธเมนชัยจังหวัดนครราชสีมานายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยได้มีการปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน สามแสน ตัวลงในแหล่งน้ำสาธารณะหนองแดง มีข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมครับ ทั้งนี้สระน้ำหนองแดงเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ชาวบ้านในสองหมู่บ้านของตำบลช่องแมวได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งสระน้ำแห่งนี้ไม่เคยแห้งขอดเลยเป็นแหล่งน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงคนในชุมชนอีกทั้งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้สำหรับเพาะพันธุ์ปลาเป็นแหล่งอาหารของชุมชนอีกด้วยครับ